ສະບາຍດີນ້ອງສາວ ຈົນຕື່ນ
กระมุกบ่มีเนาะ
ท่านผู้ไทยมาซิเลอร์ผู้ไทยอ่ะ
อันนี้ผู้ไทยอยู่บ่
ฮะมาจากหาดคำเฮง
ผู้ใดอยากได้ดา
ครับทีมอินเดีย โอ้อันนี้บ่อืม
เอ้ยน้องกันบ่นี่แม่
ไอติมต้องไอติมอย่างกะทิบักข้าวบักข้าวกะทิ
ข้างหลังนะแม่หรือพี่น่ะ หรือว่าพี่
นี่
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
คนดัง แดนดี้
เนี่ย มาได้เอาอันนี้
สาวผู้ไทย
ไปแล้วแล้วมาเนี่ย
สบายดีพี่น้องหมดสุขุโทเนาะตอนนี้บาซอนอยู่ที่นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้มาเลาะมาเที่ยวงานสวรรค์ฟันเฟสหรือว่างานปีท่องเที่ยวลาวอยู่ที่สะหวันนะเขตเนาะมากับอ้ายๆเพิ่นที่มาจากนครพนมเนาะมีลุงปีเตอร์
สวัสดี
หรือว่าบาวเตอร์เลาะซอแซวเนาะก็มีไอเอกไอเอกบ่ไอเอกบ่บาวเดชโอ้ยบาวเดชเฮ้ยเป็นลมผู้สาวกันบรรยากาศคืนวันที่สิบห้ามีนาพี่น้องจะมีหลายโซนหลายมุมนะเพิ่นมีการแสดงสินค้าเนาะมีการแสดงศิลปะเนาะโซนนี้จะเป็นโซนอ่าตึกเก่าจะมีบรรดารถรถจักรรถสกูตเตอร์นะเพิ่นเอามาโชว์เอามาแสดงนะสบายดีน้องสาวน้องมามาลอกกับไผนี่ มาสองคน เอาผู้บ่าวดิซ่าบ่มี โอ้ คนมางามๆนี่
มาเที่ยวงานนี่วะมาเที่ยวงานนี่เลยบ่มาจากบ้านไหนนะ
อันอันนี้เวทีกลางบ่ อันนี้เวทีกลางบ่ อ๋อ อันคอนเสิร์ตอยู่ไสคอนเสิร์ตมื้ออื่นบ่โดยโดยขอบใจขอบใจขอบใจน้องสาวโอ้ยแต่คนงามๆเนาะ <laughs> มาครับลุงปีเตอร์ครับไอเดชเนาะเพิ่นมาแต่นครพนมนะมาเบิ่งรถเก่าพี่น้องไหม
คนงามนะครับมาเที่ยวงานสบายดี
รถเต้า
มาเที่ยวงานบ่ มาจากมือแล้ว มือที่สองแล้วอ่ะ พักอยู่บ่ ม่วนเนาะ ในบริเวณงานมันมีหม่องไหนเนี่ย ข้างในนี่บ่ โอ้ย่างไปนี่
อัน
โอ้ทางเข้าเนาะ
โซนนี้เขาบ่ได้ชัดหรอว่าโซนนี่
โซนอาหารเดี๋ยวทางไหน
อ๋อ มีแต่ไปเนาะ
โอ้เลี้ยวซ้ายไปนี่เนาะ
ลัดเลียบไปแคมป์คลองเลยเนาะโอ้โดยโดยโดยอ่า
บรรยากาศของงาน
รถเต้าพี่น้องเลย รถเก่าแก่ อายุประมาณคนละหกเจ็ดสิบปีไปแล้วรถเนี่ย แต่ว่ายังขี่ได้อยู่เนาะรถเนี่ยยังใช้ได้อยู่เพิ่นเอามาโซ่เอามาวางแสดง
เผ่านะ
เก้าคือว่าเก้าบ่อืมเก้าชนเผ่า
เก้านั่นแหละเออ มันมีชนเผ่าไหนนี่ น้องคือลาวลุ่มนั่น
หลักๆกับชน หลักๆกับชนเผ่าลาวชนเผ่าผู้ไทย
ผู้ไทย แล้วก็
อันดับสองอะผู้ไทย
กระมุกก็มีเนาะ
ฮั่นผู้ไทยไว้ซิเลอร์ผู้ไทยอ่ะ
นี่ผู้ไทยอยู่บ้าง
ฮะ มาจากหาคำเฮงอู้มาไกลนะ มีแมนคนทำมีแมนคนสวรรค์เนาะ โอ้มาเฮียนบ่ มาเฮ็ดเวียกอ๋อโดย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 
น้องชื่ออะไร ฮะ คนน้อยนี่เนาะลักพาตัวกระบาดเลยเลยได้ดินะ
คนขมวนเนี่ยไอ้คนขมวน
สาวข้าวมวนบ่
เดี๋ยวจะไปหลีอยู่แก่ไหนถ้าเขาสิอุ้มเล่นแล้วเจ้านะเออ หยอกเด้อหยอกเด้อ
เอาขอบใจเด้อ
เข้าใจเด้อเอาปีท่องเที่ยวลาวนี่เขาพูดยังไง
มัน
ผมเด้อยินดีที่รู้จักเอาจับมือหน่อย จับมือเขาหน่อย เจอกันโชคดีนะอยู่ลาว
โอ้ยเป็นตาแพงพี่น้องสาวสะหวันนะเขต
น้องชื่อหยัง ชื่อปุ้ย
อาสะพรอยู่บ้านไหนอาสะพรอ่ะ
โอ้อยู่อัศพร
อยู่บ้านไหน พักขยาโอ้ยใกล้ๆในเมืองเนาะ อ๋อ บ่ไอ้มาได้มาได้ท่าแขกแขวงคำม่วนแต่ว่าเคยไปเล่นอยู่
เขากว่าเลยครับ ตรงนี้ก็ได้เอาน้องฝนเข้าไป
ครับมีหมู่อยู่อาสะพรหลายคนอยู่
ว่างๆกับ
โดยโอ้คักเลยอาสะพรเด้อม่วนม่วน
โอ้ไม่กระแสหลายเนาะ
เฮ้ยคนนี้ก็จ่องเด้อ
ว่า น้ำไม่กาแฟอันนี้ก็น้ำไม่กาแฟคือกันบ่
อันนี้เป็นรถเมล์เก่าเนาะ กำลังมาวางแสดง บ่อนนี้จะเป็นถนนคนเดินหรือว่าถนนคนย่าง จะมีบูธอ่าต่างๆอยู่สองฟากทาง เป็นงานปีท่องเที่ยวของแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเอ้ย พร้อมกับงานสวรรค์ฟันเฟส เอ่อวาง สองเดือนก่อนก็อยู่ทางแขวงคำม่วนมันก็จัดงานด้วยกันเนาะมาปีนี้แม่นจัดอยู่ทางสะหวันนะเขต ตอนนี้กำลังเสิร์ชสิงโตอยู่ งานเพิ่นจัดอยู่บริเวณโซน ตัวเมืองเก่าหรือว่าโซนตึกเก่าของสะหวันนะเขตนะ บริเวณใกล้แคมป์ของบริเวณอ่าโบสถ์
โอเค ผู้ใดอยากได้นะ ยังบอสูงพอผู้ใดอยากได้นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพื้นที่ได้ หายใจบ่ออก โอเคอย่าดูกันหน่อยหนึ่งพิธีกรหายใจบ่ออก อ่าเดี๋ยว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  ผู้ใดอยากได้เด้ อยากได้ดิคน เออเคยกับเจ็บคือกัน ทางหน้าว่าเขาอยากได้เขามีข้าวหลามคนว่า เขาข้าวหลามซื้อมาต้อนไผ ซื้อมาตั้งเจ้า เดี๋ยวแล้วเอื้อยได้สัก เดี๋ยวไล่กันหน่อยหนึ่ง ปันกันเนาะปันกัน โอเค บัดนี้ปีคอนเสิร์ตของพวกเราจะแจกในรอบนี้ สามสิบ ปี กติกาง่ายๆใครมีโทรศัพท์มือถือ กดไลค์กดแชร์โอเคสิบห้าสิบห้า โอเคสิบห้าคนในห้องทำอินยกมือขึ้นเลย มามามา โอเค โอเค มายืนเรียงแถวเลย โอเคทีมงานไล่ใส่นะเด้อทีมงานเออนี่ตอบแล้วนี่เนี่ยเออเปลี่ยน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 เออเอาเขาล้างเหียเขาล้างเหียเอาเอาไว้ก่อนเอาไว้เอาไว้เออได้เด้อเอาตั้งใจฟัง
สองภาคข้างก็สิมีบูธเนาะของแต่ละภาคส่วนเนาะของบุคคลเนี่ยของทางราชการเนี่ยของห้างห้างบริษัทพี่น้องเลยนะอันนี้ห้านไฮโซโซดาอันนี้ห้านโดนัทขายลูกชิ้นฮอทดอก
คนหลายต้องบอกสอนเนาะ
ได้เมื่อยบ่
คนหลายดี
คักจะบ่
คักคักคักคนหลายก่อนซ่อนเป็นมาเที่ยวนะ
อ่าคนหลายเดี๋ยวผู้สาวหลาย
ผู้สาวกันหลาย
ผู้สาวหลาย
แซ่บบ่
ร้านขายไส้กรอกขายมั่มเลยเส้นเท่าไรไอ้
สิบสาม
ใส่อันมั่มนี่ได้
เออมั่มซีมบอลนี่แม่นแม่นมั่ม
โอ้
ตัวนี้ก็หวาน
เท่าไรสิบสามพันอ๋อสิบสามพันกีบอ๋อบ่แพงมาเลย
แซ่บเลยลองซีมได้นะ
เบิ่งสิลองซีมเบิ่ง
เฮ้ย
มั่มมั่มไปซีม
บัวเครื่องแม่นตัวนี้บัวส้มแม่นน้อยหนึ่ง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บซื้อมั่มละไม้เพิ่นมั่มอ่าเป็นหยังเจ๊น้อยเนาะอ่าเจ๊น้อยเนี่ยแซ่บแซ่บ
เจ๊น้อยมาแต่เวียงเลยจ้ะ
มาจากเวียงจันทน์บ่โอ้มาจากเวียงจันทน์ขอบใจขอบใจไอ้โดยโดย
เสียงมันไปมันต้องโกนใส่ไฟมันต้องโกนใส่อันนี้
มากไม้คันสดกล้องเท่าไหร่น้อง อันนี้น้ำยังนี่น้ำน้ำยังอันนี้
อันนี้น้ำหนักจ้ะ
มากนัดอันนี้เจ๊สั
อันนี้น้ำทับทิมอินเดีย
ครับทีมอินเดียโอ้อันนี้บ่
โดยเป็นละเจ้าตามเลยมีอ่ามะม่วงมะพร้าวน้ำหอมมะนาวทับทิมอินเดียแล้วก็มะเขืออะโวคาโดเจ้าอ่าองุ่นมะกอก
ซีมอย่างเนาะเบิ่งกันเด้ออันนี้เป็นยังก็อะโวคาโด
อะโวคาโดใส่น้ำผึ้งได้
ใส่น้ำผึ้งโอ้อะโวคาโดใส่น้ำผึ้งอ่ะลองซิมตัวนี้เบิ่งนี่อ่ะอันนึง
เปิดเลยเนาะ
เฮ็ดเองบ่โอ้ลองซิมเบิ่งซะโดยโดย
น้องเด่น
ซิมมาก่อน
น้องติ๊กน้องติ๊กอยู่จังหวัดอยู่อำเภอไหนเมืองไหนไกลสอนพรหมวิหาร
น้ำอะโวคาโดใส่น้ำผึ้ง
เป็นเจ้าภาพเนาะ ทีมงาน
สวย
คนสบายดี
อันนี้เอ้ยทิพย์เพิ่นมาจากท่าแขก
มาสวรรค์เด้อเฮ้ย
เออ
มาสวรรค์เด้อเฮ้ย
มาสวรรค์เด้อเฮ้ย
โดย
เป็นคำขวัญของของงานเนาะโอ้เป็นขายหลายแนวนี่มีหนังเค็มพร้อมเนาะ
หนังเข้มมีหนังสุกแล้ว
โอ้มีฮอดไข่แผ่นบาดนี่
หลวงพระบาง
โอ้ถุงเท่าไหร่นี่
ของหนึ่งสาวพันกีบ
ถุงซาวพัน
โดย
ไข่แผ่นมาจากหลวงพระบาง
มืออยู่กับสินค้าที่หลาก
มวยมาจากอัน
เพิ่นเอามาขาย
ซิมได้เด้อไอ้แซ่บแซ่บ
สินค้าหลักๆของเปิดอีหลีก็เป็นเจล
อืมไข่แผ่นไข่หินมาจากหลวงพระบางแจ่วบอง
ทิพย์นะครับเด้อ
แจ่วแจ่วตะแคง
โอ้ไข่แผ่นแบบสำเร็จรูป
แม่นสุกแล้วไอ้
ไข่แผ่นสลายนะครับด้วย
บายดีเอ้ยโอ้เจ้าขายเครื่องอะเนาะขายโดนแล้ววะ
แล้ว
อ๋อ
อันนี้มาแต่มือเพิ่นเปิดงาน
มาที่ท่าแขกเนาะโอ้บ่เป็นคนสวรรค์
คือเราจะได้กินไปเที่ยวกัน
โอ้นักธุรกิจยิ่งนครหลวง
ไข่ตัวนี้ไข่แผ่น
เป็นขายข้าวโพดข้าวนมป้านไข่แผ่นเนาะแจ่วบอง
ไข่หินเด้อค่ะมาเป็นไข่
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
ปลาพงสาลีของเรามีหลายแบบ
โอ้มีซามีเหล้า
แม่มีชามีเหล้ามีข้าวมีหลายอย่างแต่ว่าโต๊ะเรามันน้อยบูธเรามันน้อยเลยเอาขึ้นบนมันมีหลาย
ไปเบิ่งก่อน
บูธขายเกิบก็มีเนี่ย
โอ้ยไอติมไอติมน่ากินมากเลยร้าน
หั่นกะแลมกะทิสด
แต่ว่าผมเป็นคนที่ขาย
สวัสดีครับ อยากซื้อกับคนนี้อ่ะ
บ่ขายเราอะ
เอ้ยน้องกันบ่นี่แม่
ไอติมข้าวไอติมอย่างกะทิบักข้าวบักข้าวกะทิ
ข้างหลังนะแม่หรือพี่น่ะหรือว่าพี่
แม่นห้านที่ขายอยู่ในหม่อง
สาวงามใช่ไหม
ลอยขึ้นมาบ่โต้รุ่ง
ไม่ได้ลูกสาวงามแล้ว
ใครขายตอนนั้นงานนี้ใครว่าอยู่บ่เป็นคนน้อยๆอย่างนี้ใครมากินน้ำผู้สูงๆว่ะ
เอาไม้ให้น้องมาหน่อย
คนนี้ด้วยครับเลือจำได้อยู่บ่พี่น้องที่ไอพีเตอร์มาถ่ายตั้งแต่สมัยเรายัง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เรายังน้อยๆคนนี่ครับมันเป็นสาวกว่าเก่าแล้วครับตะกี้มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่ตอนนั้นคือยังเป็นนักเรียนนะตอนนั้นคือแบบยังบอก
หรอบอกกินเอ็มแม็กก็กินห้างกล่องกล่องหนึ่งอ๋อเป็นอะไรบ้านี่เอ็มแม็กกินแล้วเป็นอะไรมีแฮงอืมกินปนกันได้เดี๋ยวกินปนกับกาแฟเจ๊เฮิร์บนี่เจ๊เฮิร์บหนึ่งกล่องเอ็มแม็กสองซองนี่กินให้มันเบิดพร้อมกันนี่กิน
คนหลายพี่น้องเอ้ยบัรยากาศคืนวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ตอนแรงวันศุกร์เนาะ
ກະຜ່ານໄປເນາະອັນ
ว่าจะได้จาน
ເລີຍເຂົາກໍ
คอยกับเจ้านี่ก็บ่ถือกัน
นี่เป็นนักของคนพิการเนาะ
ເປັນຈະໄດ້ບ່າວພາສີໄອ້ບ່າວສຸລິນຊ່ວງນີ້ກໍຄືພີ່ນ້ອງເຮົາກໍຄືຊິ
มีร้านขายข้าวปุ้นพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวปุ้นนั่งกิน ตั้งพาเข้ากินเลยเนาะเรื่องเป็นเอกลักษณ์ทางสะหวันนะเขตเนาะงานบุญธาตุอิงห้างก็จะเห็นหลายข้าวปุ้นนั่งกินแบบตั้งพาเข้า
โดย
เจอคนดัง
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
แลนดี้
เนี่ย <laughs> มาได้เอาอันนี้
สาวผู้ไทย
ไปเร็วแล้วมาเนี่ย
โดย บ๊ายบาย
สองเก้าพันกีบ ไม่ว่าจะเป็นแว่นกันแสงคอมแสงโทรศัพท์
อันนี้
รักษาดวงตาเอาไว้
ร้านขายหวย
ผู้ใหญ่
หรือว่าขายเลขร้านเสี่ยงโชคนะลองบ่ลองบ่
รุ่นโซกวะบ่เคย ลองมองมาเที่ยวสะหวันนะเขตได้เลย โดย <laughs> ขอบใจเด้อบ๊ายบาย
คน
เล่เด้อเล่เด้ออยู่ไสเล่อยู่ไสเด้อ
ผู้คนเริ่มเดินทางกับเพื่อนกับซ่าแล้วตอนนี้
ไปหาดูอุ้ยเจ้าบ่ได้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเด้นี่เสือเจ้านี่
คนเริ่ม ว่างแล้ว งานสอนฟันเฟสนะเพิ่น
ไปไหม ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มไปใส่นะ
จะจัดขึ้นฮอดวันที่สิบเจ็ดมีนา
<laughs> ขายกันเอง
เพิ่นเริ่มมาแต่วันที่สิบพู้น
ขายให้กันเองค่ะเด้ถึงป้ายเสน่ห์มาแล
มื้ออื่นสิมีคอนเสิร์ต้
วกลับมาแล้วโง
ลาวไทย่เนาะ
มาแล้ว
มีนักร้องดังจากฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะ
อันนี้ถึงป้ายยาแล้ว เห็นโบ
มีติ๊กซีโร่พีเสดิร์ดไหมไทย
<laughs> เนาะ ใครที่แบบ
ปานธนพรแล้วก็ผู้อื่นอีกเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะงานสวรรค์ฟันเฟสพี่น้องเลยหรือว่างานสวรรค์สุขสันต์หันษาหรือว่างานปีท่องเที่ยวลาวของแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้บ่าวสอนมาเลาะมาเที่ยวกับลุงปีเตอร์เนาะครับบ่าวเดชนครพนมเนาะลุงปีเตอร์เลาะซอดแซ่บเนาะนี่
ฮะ
ครับผม
เป็นจังไดม่วนอยู่บ่อ้าย
โอ้คัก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 บรรยากาศไหมครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่มามาเที่ยวนะ เที่ยวงาน
ผู้สาวหลายเนาะ
สวรรค์เฟสติวัลวะ
สวรรค์ฟันเฟส
สวรรค์ฟันเฟสว่าซั่นเออ
เอ่อสวรรค์ฟันเฟสติวัลอะไร
เออ เนาะ
เอาเขียนย่อซื่อๆโดย
คักขนาดเลยนะครับ คนหลายคักคักคักบรรยากาศดี
เออปีหน้ามาอีกเด้อปีหน้ามาอีกเด้อ
ผู้สาวก็หลายเนาะ มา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 
โดยขอบใจอะไรไอ้ขอบคุณอะไร
มาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
<laughs> อ่ะขอบใจขอบใจอ้ายเป็นจังไดอ้ายม่วนอยู่บ่มาหลอกงานนี่
ม่วนหลายบ่าวโสดเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวสะหวันนะเขตเด้อเฮ้ยเอาขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีคร
เออัโดยขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
บ อย่าลืมติดต่อบ่าวเดชนครพนมเด้อ
อ่ะบ่าวเดชนครพนม
กับน้องฝน เออกับน้องฝน
โดย
ติดต่อไปเฮ็ดหยังครับ <chuckles>
เอาใหม่ดูอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเดชนครพนมนะครับบ่าวสอนเพื่อนๆทั้ง
โอ้โห
โดยโดยขอบคุณขอบคุณอ้ายขอบคุณหลายโอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะงานบุญสวรรค์ฟันเฟสเนาะหรือว่างานสวรรค์สุขสันต์หันษาหรือว่างานปีท่องเที่ยวลาวที่สะหวันนะเขตเนาะตอนนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี
หลาย